สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้าเกดกับมาพาทำอีกแล้วเด้อจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้ป้าเกดกับพามาทำนี่เด้อจ้า ผัดคั่วกลิ้งจ้าพี่น้องจ้า เครื่องแกงก็ประมาณอยู่ประมาณจะใกล้ๆสองขีดอะจ้าพี่น้องจ้า นี่นะคะคั่วกลิ้งหมูจ้าพี่น้องจ้า หมูป้าเกดใส่หมูอันสันคอนะจ๊ะสันคอ ประมาณแปดขีดเด้อจ้าพี่น้องจ๋าขาดเสียเสียไม่ได้นะจ๊ะคือมะกรูดทั้งซอยและทั้งฉีกนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ก็มีผงนัวนะจ๊ะพี่น้องจ๋าน้ำตาลจ้ะ อ่าจริงๆแล้วเขาบ่ใส่กันเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า แต่ป้าเกดที่ใส่เด้อจ้ะพี่น้องจ๋าน้ำมันพืชนิดหน่อยนะจ๊ะน้ำปลาจ้ะ ก็มีเท่านี้แหละจ้ะพี่น้องจ๋าเอามาเบิ่งกันอีกเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวป้าเกดจะ เปิดแก๊สก่อนเด้อจ้ะแก๊สก็บ่ค่อยสมบูรณ์ส่ำใดจ้ะพี่น้องจ๋า พี่น้องจ๋าของป้าเกดสิใส่น้ำมันจักหน่อยเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า ใส่ไปจ้าพี่น้องจ๋าผัดผัดจักหน่อยเด้อจ้ะปกติ แถวภาคใต้บ่ใส่เด้อจ้าพี่น้องจ๋าบ่ผัดน้ำมันเด้อจ้า แต่ป้าเกดสิผัดจักหน่อยจ้ะให้เครื่องแกงมันหอมจักหน่อยเด้อจ้าพี่น้องจ๋า เอาสำนีแล้วเนาะพี่น้องเนาะใส่หมูจ้าหมูใส่ไปเลยนะจ้าพี่น้องจ๋า ใส่ไปเลยจ้า เอาโอเคจ้ะพี่น้องจ๋าเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะจ๊ะเดี๋ยวเรามาดูกันใหม่ต่อไปนะจ๊ะพี่น้องจ๋า เอาพี่น้องจ๋ามาเบิ่งกันอีกเนาะพี่น้องเนาะเอาป้าเกดจะมาใส่น้ำจักหน่อยเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าคลุกคลิกด้วยจ้ะ ไม่ให้มัน ไม่ให้มันแห้งมากนะจ๊ะพี่น้องจ๋า เพราะเรากิน ใส่กับข้าวสวยนะจ๊ะพี่น้องจ๋า น้ำตาลจ้าพี่น้องจ๋าใส่ไปจ้า ตัดจักหน่อยเด้อจ้าพี่น้องจ๋า ไม่ต้องใส่เยอะนะจ๊ะคั่วกลิ้งมันต้องให้แสบนะจ๊ะ แซ่บจ้ะไม่ได้แสบนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ผงนัวจ้ะพี่น้องจ๋าผงนัวใส่ไป นะคะ การที่เราจะคั่วกลิ้งนะจ๊ะพี่น้องจ๋าน้ำปลาใส่นะคะ ป้าเกดสิแนะนำด้วยจ้ะพี่น้องจ๋าป้าเกดไม่ได้เป็นเชฟนะจ๊ะ มะกรูด ฉีกจ้าพี่น้องจ๋า ขอแนะนำให้ซื้อหมูมาสับเองนะจ๊ะเช่นป้าเกดทำนี่นะจ๊ะพี่น้องจ๋าสับเองเลยนะจ๊ะพริกสดจ้าโรยหน้าจ้ะพี่น้องจ๋าเพื่อความสวยงามนะคะ ถ้าไปซื้อหมูบดมาแล้วนะจ๊ะพี่น้องจ๋ามันบ่ดีเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า มันผัดออกมาแล้วมันบ่สวยจ้ะพี่น้องจ๋าเนาะ ให้แนะนำให้ซื้อหมูมาเอง นะคะพี่น้องจ๋า แก๊สก็ไม่ปกติจ้ะ หัวสมองป้าเกดก็ไม่ปกติคือกันนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ถ้าเราไปซื้อหมูที่เขาบดไว้แล้วนะจ๊ะพี่น้องจ๋ามันไม่อร่อยจ้ะ อันนี้ป้าเกดใช้ อ่าสันคอเด้อจ้ะพี่น้องจ๋ามันกะสินิ่มจ้ะพี่น้องจ๋ามันอาจจะราคาแพงไปหน่อยนะจ๊ะ กินไปเถอะจ้ะพี่น้องจ๋า มาอยู่ถึงร้อยปีหรอกจ้ะพี่น้องจ๋า เห็นบ่ค่ะสีสันแสบซวงนะคะ ใส่ไปจ้ะใบไม่กูดกูดมาใบ เติมน้ำจักหน่อยกันเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า ลูกชายป้าเกดมันมักใส่น้ำจ้ะพี่น้อง คนจักหน่อยแล้วก็มาชิมเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนป้าเกดอยู่ข้างใต้นะจ๊ะพี่น้องจ๋าเฮ็ดกับข้าวโอ้ยแซ่บคักแซ่บแน่ แกงหน่อไม้ใส่ปลากระบอกอย่างที่นะแกงแกงส้มเด้อจ้ะพี่น้องจ๋ามีผักหน่อหลายๆเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าโอ้ยแซ่บคัก เดี๋ยวป้าเกดชิมจักหน่อยกันเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า อ่อนเค็มไปนิดนึงนะจ๊ะพี่น้องจ๋า น้ำปลาไปจ้ะ เอาพี่น้องเนาะมาเบิ่งกันอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวป้าเกดจะจัดใส่จานให้ดูเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าพี่น้องจ๋าเมื่อกี้นี้ผิดพลาดทางเทคนิคนะจ๊ะพี่น้องจ๋า มาเบิ่งกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะผิดพลาดทางเทคนิคนะจ๊ะ ว้าวเกินจ้ะพี่น้องจ๋าพริกมันไม่สลดนะจ๊ะเดี๋ยวป้าเกดก็จะมาเติมน้ำอีกหน่อยนึงจ้ะพี่น้องจ๋า เติมน้ำอีกหน่อยนะจ๊ะ ลูกป้าเกด ลูกป้าเกดชอบจ้ะ แล้วก็โรยนะ ผัดไอ้นี่ยังไม่สลดนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ผัดพริกยังไม่สลดเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าขอโทษขอโพยเลยจ้ะพวงหลายจ้ะพี่น้องจ๋า เฮ็ดคลิปไว้กับลบเมิดเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าโอ้ยพวงคัก ยายเกศสุรางค์พวงจริงๆ โอมาพวงจริงๆจ้ะพี่น้องจ๋า เห็นบ่คะพี่น้องจ๋าเนาะ ใส่น้ำขลุกขลิกจังหน่อยเด้อจ้ะแต่กะสิทำให้มันแห้งอย่างนั้นแหละค่ะพี่น้องจ๋า เพื่อความอร่อยนะจ๊ะพี่น้องจ๋า แต่ข้อแนะนำของป้าเกดนะจ๊ะพี่น้องจ๋าซื้อหมูมาสับเองดีกว่านะคะ แพงหน่อยก็ไม่เป็นไรจ้ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวป้าเกดจะชิมจักหน่อยกันเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า Oh my god แซ่บจ้ะพี่น้อง ไม่ได้โม้นะคะ ใส่ไป อร่อยจริงๆจ้ะพี่น้องจ๋า แซ่บนะคะ อาหารปักใต้นี่ป้าเกตชอบทุกอย่างเลยจ้ะพี่น้องจ๋ามักสูแนวจ้ะพี่น้องจ๋าเนาะ ขนาดสามียังได้ปากใต้เลยนะจ๊ะพี่น้องจ๋า พบรักที่ปากใต้นะจ๊ะพี่น้องจ๋าไม่ใช่พบรักที่ปากน้ำโพจ้ะ พี่น้องจ๋า แถมยังมีลูกที่อยู่ใต้นะจ๊ะพี่น้องจ๋าที่เกิดมาจากปากใต้อีกสองพนอนะจ๊ะพี่น้องจ๋าเห็นบ่ละ ขอให้หักปากใต้เด้อจ้ะพี่น้องจ๋า เกศสุรางค์หรือปากเกต รักปากใต้นะจ๊ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวค่อยมาเล่ากันนะจ๊ะพี่น้องจ๋าโอเคจ้ะพี่น้องจ๋าวันนี้ป้าเกตจะจัดใส่จานก่อนเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า พี่น้องจ๋า แล้วแล้ว ผัด คั่วกลิ้งของป้าเกตก็เสร็จเป็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า ผักมาเป็นสวนอีกแล้วจ้าพี่น้องจ๋าผักก็เช่นเคยนะคะพี่น้องจ๋า ป้าเกตก็ แช่น้ำนะจ๊ะแช่น้ำเกลือจ้ะพี่น้องจ๋าแล้วก็น้ำส้มนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ล้างอย่างน้อยสามน้ำนะจ๊ะพี่น้องจ๋าผักแช่ให้นานล้างอย่างน้อยสามน้ำนะจ๊ะ ใส่เกลือลงไปในกระมังเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าใส่น้ำไปให้ท่วมผักนะจ๊ะ อย่าลืมใส่น้ำส้มสายชูลงไปด้วยนะจ๊ะพี่น้องจ๋าก่อนที่เราจะกินผักจ้ะ นะคะเพราะมันจะได้ปลอดสารพิษปลอดจากโรคพยาธิด้วยนะจ๊ะพี่น้องจ๋า และแล้วป้าเกตก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ป้าเกตที่มาดูคลิปวิดีโอให้ป้าเกตนะจ๊ะ คั่วกลิ้งนะจ๊ะเทคนิคของป้าเกตก็คือเอาหมูซื้อหมูมาแล้วก็สับเองจ้ะพี่น้องจ๋าสิได้รสชาติอร่อยนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ป้าเกตก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าเมื่อวานนี้พอดีไปตลาด ได้เครื่องแกงใต้คั่วกลิ้งมาเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าโชคดีของป้าเกตเพราะป้าเกตชอบกินอาหารใต้นะจ๊ะ ขนาดได้สามียังไปเจอกันที่ใต้เลยจ้ะพี่น้องจ๋า อ้ายคอยในรักปักใต้นะจ๊ะพี่น้องจ๋า ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อที่เข้ามาเบิงเข้ามาเป็นกำลังใจป้าเกตเด้อจ้าพี่น้องจ๋าผู้ใดที่เข้ามาหาป้าเกตแล้วก็รอป้าเกตได้เด้อจ้าเกศสุรางนอนยาวนะจ๊ะพี่น้องจ๋ารอนะจ๊ะ I love you so much. Bye bye. See you again.